สวัสดีค่ะ บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืนหนึ่งในประเทศไทย ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะคะ วันนี้พามาส่งมอบงานสระว่ายน้ำสวยๆกันอีกที่นะคะ ที่อ่อนนุชนะคะ บ้านคุณจิรภัทรลูกค้าที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านค่ะ ขนาดสระนะคะก็จะอยู่ที่ความกว้าง4เมตร50นะคะ ยาว 10 เมตรนะคะ ในสระเราจะปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนขาวนะคะ แผ่น10คูณ10นะคะ ขอบสระก็จะเป็นกระเบื้องหินธรรมชาติ30คูณ60นะคะ แบบหยาบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเจ็ตสปา4หัวแรงๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งสำหรับนวดจากุซชี่นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบันได3ขั้นสำหรับเดินลงสระโซนลึกนะคะ ไฟทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ดวงนะคะ ไฟสีขาวนะคะ เราจะพามาดูหน้าน้ำล้นนะคะ ปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนนะคะ30คูณ60นะคะ นี่หน้าน้ำล้นก็จะเป็นแบบ น้ำไหลแบบอย่างนี้เลยค่ะ เสมอกันสวยงามจริงๆเลยนะคะ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะก็จะมีเครื่องว่ายทวนกระแสแรงๆแบบนี้เลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีสไลเดอร์นะคะ นี่สำหรับให้เด็กเล่นนะคะ น้ำก็จะสีฟ้าปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนกระจกนะคะ ก็จะมีที่นั่งเล่นข้างสระแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยงามกันจริงๆเลยนะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพประสบการณ์ทำสระว่ายน้ำมากกว่า15 ปี ลูกค้าท่านใดสนใจอยากให้เรารับสร้างสระว่ายน้ำสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่รับสร้างสระม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven คิดจะสร้างสระคิดถึงเราเลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ